วันนี้ผมจะมาทดสอบกับดักไวรัลในอินเทอร์เน็ตแล้วเรามาดูกันว่ากับดักเหล่านี้จะแกล้งเพื่อนของคุณได้จริงหรือเปล่า เรามาเริ่มกันที่ เอาล่ะทุกคนและนี่คือกับดักแรกของเรามาดูซิว่ามันเกี่ยวกับกับดักเตียงนอนว้าวกับดักเตียงนอนนี้ถือว่าน่าจะได้ ผลดีอยู่นะ
Let's get to building. The materials
แล้วสิ่งไอเทมที่เขาต้องการก็คือมีอะไรบ้าง
are twenty-four
มี Minecraft with ที
minecarts,
เอ็น ที ครับ แล้วก็อะไรอีก
an observer,
Observer แล้ว ก็
and a power rail.
Power Rail มีแค่นี้ใช่ไหมคือ
Right, so
ถ้าแค่ นี้ก็สามารถทำกับดักที่โคตรโหดได้เลยเห
let's build
รอ
down three,
ไม่รู้ว่าผมแกล้งเพื่อนแล้วเพื่อนแบบ
place two blocks,
จะติดกับดักนี้หรือเปล่าดิ
place your
โอเค เรา วาง Observer ให้มันหันหน้ามาข้างล่างนะ
observer down, place your power rail down,
แล้วก็วาง Rail เข้าไปครับ
this block here,
แล้วที่เหลือก็แค่
two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
วาง ที เอ็น ทีที่ เป็นอ่า ไอ เนี่ย Minecraft ครับทุกคน วางไปเลยเลย วางไปเลยแล้วก็เดี๋ยวผมขอข้ามนิดนึง
seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
พอข้ามมา นี่น่าจะแค่ประมาณนี้ นะ
Let's test it.
แล้วนี่ครับ นี่กลับมาที่ต้นคลิปแล้ว แล้วก็ถ้ากดนอนปุ่มตาย ตายแน่นอนทุกคนอันนี้ โอเค เราไปลองในเกมกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วซึ่งผมอยู่ในหมู่บ้านด้วยแฮะ
Let's get to building.
พอดีเป๊ะเลย เราจะหาบ้านที่ดีๆ แล้วก็อุ้ยบ้านนี้ดูดีแฮะ ซึ่งมันมีเตียงหรือเปล่า มี โอเค ผมจะทำตรงนี้แหละ สิ่งที่เราต้องเอาก็คือ observer ใช่ไหม observer แล้วก็อะไรอีกนะ real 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 นี่ไง power rail แล้วอันต่อไปก็คือ minecraft ที่ติด ที เอ็น ที เมื่อกี้ผมพูด Minecraft อ่ะ โอเค Minecraft นะทุกคนผมน่าจะพูดผิด ที่เหลือก็แค่ระวางใส่ข้างล่างเนี่ยโอเค ขุดเข้าไปฮึบขุด ขุดทำยังไงแบบนี้ใช่ไหมขุดลงไปแล้วก็เอา observer เราต้องหันหน้ามาข้างล่าง ใช่ถูกต้อง แล้วขุดบล็อกตรงนี้ไม่รู้ว่าขุดทำไมแต่เราก็จะทำตามนะ แล้วเราก็เอา power rail แล้วก็ minecraft แบบใส่เยอะเลย ทุกคนเห็นเงาไหมถ้าเงามันเริ่มแบบดำขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็จะยิ่งแบบว่าเยอะขึ้น ผมจะใส่เยอะๆเลยโอ้โอเค น่าจะพอนะ ที่เหลือก็แค่วาง วาง วาง ทีนี้เราก็แค่รอเอ็มเข้ามาแล้วก็หลงกลกับดักเรา <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เอ็มเข้ามาในเกมแล้ว ฮัลโหลเอ็มหวัดดี
ฮัลโหลว่าไง
ตามที่คุยไว้เลยวันนี้เราจะมาอัดคลิป Survival เล่นแบบ Survival ธรรมดาเลยเอ็ม
โอเค
โอเค โอเค
ธรรมดาเลย
ใช่ใช่เราแบบเราต้องไปฆ่ามังกรภายในวันนี้ให้ได้เอ็มทำได้ไหม
อ๋อวันนี้วันนี้นี่หมายถึงไม่ใช่วันใน Minecraft ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ดิหมายถึงวันจริงๆยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอ๊ะสบาย
สบายเนาะโอเคโอเคโอเค
อืมสบายเล่นมานานแล้ว
ไปไปไปเริ่มรีบตัดไม้เอ้ยมาอย่าอย่ามาแย่ง
ไม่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 
โอเคเราเราเรามาเริ่มตัดตัดไม้กันก่อนนะครับ
A few moments later.
เอ็มได้อะไรมาบ้างได้เหล็กมานิดเดียวอ่ะ
มัน
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอเคดูเหมือนมันมืดแล้วอ่ะเอ็มตอนนี้มืดแล้วใช่ไหมไม่มีซอมบี้เนาะ
เนาะ มืดแล้วเหรออุ้ย
เออมืดแล้ว
อุ้ยลงนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปเราไปนอนก่อนไปเฮ้ยเอ็ม creeper creeper ตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้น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 
ไหนไหน ไหน เอา
เออ
ไม่ไม่ยุ่งดีกว่า
เออไปไปเฮ้ยซอมบี้รออยู่หน้าบ้านเราเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหมเห็นไหมเยอะมากเลยสี่ตัวตรงนั้นน่ะมี creeper ด้วย
creeper ไม่อยากยุ่งสุดแล้ว
ไปไปไปรีบไปนอนรีบไปนอน เดี๋ยวกูไปนอนอีกที่แล้ว ไม่ผมตายด้วย <laughs> เอ็ม
ฮะ
เอ็มนี่คือคลิปแกล้งแต่ว่าเอาเจ้าของช่องโดนเองซะงั้น
อ่ะโดนโดนด้วยเหรอ
แกล้งเพื่อนแต่โดนตัวเอง <laughs> เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เอ็มเป็นไงได้ได้ได้ทันนอนไหม
โอ้โหแบบเช้าเลยอ่ะ
<laughs> เช้าเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงบ้างเอ็มกับดักนี้
ไหนไหนไหนวะถึงไหนไหนบอกมา Survivor ไง
Survival ไงนี่ไง Survival เฮ้ยนี่ไงแบบมีเหล็กเราเราเราขุดเหล็กไงเห็นไหมเหล็กตรงนั้นเออ เออ เออ
ฮ่าฮ่า
คลิปนี้ก็คือการแกล้งเอ็มนะแล้วเราก็จะมาจัดอันดับกันว่าการแกล้งนี้โหดแค่ไหนเอ็มให้เต็มสิบให้เท่าไหร่กับดักนี้
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นะที่คุยมันไม่ใช่อย่างนี้เลยทำ
ใช่อันนี้คือการแกล้ง <laughs> อะไรงงอะไรอยู่เนี่ยก็เหมือนเหมือนเดิมนะให้อันดับกับดักนี้เท่าไหร่ดีให้เต็มสิบอะให้เท่าไหร่กับดักนี้แบบแกล้งเพื่อนได้จริงๆไหม
ให้เก้าให้เก้าให้เก้า
ให้เก้าเลยเหรอคือไม่ไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหม
ที่ที่คุยมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ ที่คุยไว้คือให้มาเล่น Survivor นี่อ๋อโอ้โหฝนตก
ฝนตกเลยโอเคถือว่ากับดักนี้ให้เก้าเลยนะถือว่าเราเริ่มต้นได้ดีมาก
โหหลอกซะตายใจโดนต้มเปื่อยแล้ว
สรุปก็คือเอ็มให้เก้านะครับทุกคนงั้นเราไปแกล้งเอ็มมันต่อไปดีกว่า
พูดอะไรอ่ะ
ไม่มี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 อะไรไม่พูดเลยแกล้งเพื่อนของคุณด้วยกับดักนี้ซึ่งมันเป็นกับดักอะไรอ่ะทุกคนเท่าที่ดูจาก inventory ของเขาแล้วเกี่ยวกับเสียงใช่ไหมโอ้วางเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วก็อันนั้นคืออะไร dispenser เหรอ แล้วก็ obsidian ครับทุกคน แล้วอันนี้คือ end crystal ครับทุกคนแล้ววาง ที เอ็น ที อ๋อผมเข้าใจแล้วถ้ามีเสียงมาแบบถ้ามีคนเดินผ่านแล้วมันทำเสียงมันจะยิงลูกธนูเข้าไปครับ แต่ว่าตอนเราสร้างทำไง เดี๋ยวอันนี้คือใส่ แล้วถ้าเราวาง วางบล็อก มันไม่นับว่าเอานี่ไงเขาวางบล็อกมันไม่นับว่าแบบ มีเสียงเหรอ ใช่เหรอทุกคน เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะ ว่าตอนที่เราสร้างเนี่ยมันจะมีเสียงแบบเราจะพลาดเองหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนี้ โอเคไม่ลองไม่รู้ครับงั้นเราเข้าไปในเกมกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วซึ่งทุกคนดูของผมผมมีของพร้อมหมดแล้วที่เหลือก็แค่เราหาสถานที่ครับสถานที่ที่สวยๆ ผมเอาตรงนี้เลยแล้วกันเอ่อ เอ่อตรงตรงนี้เลยแล้วกันนะเอาล่ะวิธีทำก็คือเราต้องขุดบล็อกลงไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้หลุมมาแล้วประมาณหนึ่งสิว่าลึกอยู่นะ เอาล่ะที่เหลือเราก็จะวางแบบวางแผ่นแผ่นไม่ไม่รู้ว่าผมเรียกอะไร ผมจะเรียกแผ่นรองก็แล้วกัน แล้วก็วางเซ็นเซอร์ข้างบนนี้ครับ แล้วข้างๆก็จะเป็นวูลสักประมาณสองชั้นใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองชั้นหรือเปล่า โอเค จะประมาณประมาณนี้ เออใช่หรือเปล่านะ โอเค ผมก็น่าจะวางตรงนี้แล้วก็ dispenser ครับฮึบโอ้ถูกต้องชัดเจน แล้วก็เราต้องวาง obsidian ลงมาสักประมาณ สี่ ชั้น อุ้ยติด ผมว่าผมต้องขุดลงไปอีกนิดนึง one hour later โอเค เราได้ประมาณนี้แล้วก็วาง obsidian ครั้งที่ สี่ ก็คือเราต้องวางสี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เราก็ขุดข้างบนสามอัน ขุดไปปุ๊บ เราต้องวาง end crystal ปั๊บ โอ้โห เท่ขึ้นเยอะเลย ที่เหลือก็แค่เราวางเราวางใส่ ที เอ็น ที เข้าไปครับ เยอะเท่าไหร่ก็ได้ เราจะใส่แบบเยอะๆเลย เพื่อเพื่อแบบไม่ตายไง เราต้องใส่แบบเยอะๆ โอเค วาง ที เอ็น ที เสร็จแล้วที่เหลือก็แค่ สิ่งที่อันตรายสุดครับทุกคน ถ้าเราใส่ลูกธนูแล้วมันไม่ใช่ว่าทำเสียงปุ๊บ มันจะระเบิดเหรอ ไม่แน่ใจครับทุกคน โอเค อันนี้ เอ้ย มันใส่เพิ่มได้ไหม ไม่ได้แล้ว ผมกดใส่เท่าไหร่ไม่ได้นะ แล้วที่เหลือก็แค่เราใส่ลูกธนูเข้าไป แล้วถ้าผมปิดมันจะระเบิดไหมอะ อุ๊บไม่ระเบิด ก็คือมันไม่ระเบิด ถ้าวางเนี่ย โอ้ยัง โอเค ถือว่าปลอดภัย เราจะจำจุดเราไว้นะ ก็คือประมาณตรงนี้ พิกัดก็คือเอ่อตามนี้เลยนะครับทุกคน งั้นเรารอให้เอ็มเข้ามาผ่านพิกัดนี้แล้วเอ็มจะต้องโดนแน่ เอ็มวันนี้เราจะมาแข่งขี่ม้ากัน ใครถึงเส้นชัยได้ก่อนคนนั้นชนะ ซึ่งเส้นชัยนั้นก็แค่นั้นเองเอ็ม คลิปในวันนี้มีแค่นี้
ให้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 แข่งแค่นี้เอง
ใช่ เส้นชัยอยู่ข้างหน้านั้น ใครได้ไม่ใช่สิ ใครไปถึงก็ชนะเลย
ง่ายจังอะ
ใช่ คือมันไม่มีอะไรมากหรอกเอ็ม ไม่มี ไม่มี
ไม่มีแบบให้กระโดดหรืออะไรเลยแบบเหมือนที่เห็นเห็นในหนังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มี
อ๋อโอเค
ไม่มี ขี่ขี่ขี่
โอ้ยหมาดำซะด้วย
มาทำชอบอ่ะเดี๋ยว <laughs> โอเค
<laughs>
เรามาเริ่มกันจุดตรงนี้นะเอ็ม
ไหนไหน
จุดตรงนี้
อ่ะ
อ่า พร้อมไหม งั้น
อ่าโอเค
พร้อมแล้วนะ จะนับสามถึงหนึ่งนะ
พร้อม
หนึ่งก็คือออกเลยนะ
โอเค โอเค
สาม
อ๋อ
สอง หนึ่ง ไปเลย เอ็ม ไปเลย
มาแล้วเอ้ยช้าจังอ่ะทำอยู่ไหนแล้วเอ่อทำช้า <laughs> เออเออเฮ้ยอะไร
โอ้ยมันไปช้า โอ้ย ไปไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย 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 <laughs> เอ็มตาย เอ็ม เกิดอะไรขึ้น
ระเบิดอีกแล้วเหรอ
เอ็ม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้า เส้นชัยยังไม่ถึงเลย วาย แพ้ แพ้ วาย เย่ <laughs> ถึงเส้นชัยแล้ว ถึงเส้นชัยแล้ว
แต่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 ตอนตอนตอนแรกม้าไม่ได้เร็วขนาดนี้ดิทำเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกม้าไม่ได้เร็วขนาดนี้
<laughs> เฮ้ย หมาปกติ
ไม่ดี
แล้ว แล้วโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
ม้าดำต้องเร็วกว่าดิ
แล้ว แล้วเมื่อ เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดนอะไร
ไม่รู้ไหมเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
มันก็คือกับดักเซนเซอร์ครับ เอ็ม เป็นไงเจ๋งไหม
อ๋อไอไออันนั้นอ่ะนะที่มันเป็นเสียงอ่ะนะต้องทำต้องทำเสียงแล้วก็จะ
ใช่ ใช่พอเอ็มเดินผ่านปุ๊บมันจะทำเสียงแล้วไอเสียงนั้นน่ะมันจะทำให้ยิงธนูใส่ End Crystal เอ็ม End Crys ใช่ไหมชื่อ End Crystal ใช่ไหม
อืมอืมไม่ไม่รู้
<laughs> แล้วข้างๆ End Crystal นั่นน่ะมีระเบิดแบบโคตรเยอะเลยเป็นไงกับดักนี้ถือว่าดีกว่าอันที่แล้วไหม
อืมดีกว่านะ
ดีกว่าเหรอ
ดีกว่าดีกว่าเพราะมันมันแค่แค่ทำแค่เดินผ่านมันก็แบบเหมือนกับระเบิดอ่ะ
ใช่ไหมแล้วเอ็มอันที่แล้วให้แบบให้เก้าไว้เลยนะแต่ว่าอันนี้แบบดีกว่าหลายเท่าเลยเอ็มจะให้เท่าไหร่เต็มสิบ
อยากให้สิบอ่ะ
อยากให้สิบเลยเหรอทำทำ
อืมอยากให้สิบเลยอ่ะ
ทำทำไมอ่ะทำทำไมมันถึงสิบเลยอ่ะมันแบบมัน perfect เลยอ่ะ
มันมันแบบเป็นกับดักที่แบบไม่รู้เลยอ่ะมันมันไม่มีวันรู้เลยว่ามันคือกับดัก
<laughs> เออถือว่าเป็นกับดักที่เอ็มให้สิบเลยนะทุกคนก็สามารถไปทำได้สามารถแกล้งเพื่อนได้เลยใช่ไหมแบบต้องแบบแกล้งได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ว่าทำไมถึงแข่งม้าไม่มีอะไรเลย
<laughs> โอเคช่างมันเถอะครับทุกคนเราไปกับดักอันต่อไปดีกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรมองแล้วกับดักอันที่สามคลิปมีแค่สิบห้าวิครับน่าจะทำเร็วโว้วกับดักนี้น่าจะเกี่ยวกับการขุด <gasps> เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะเอ็มจะต้องหลงกลแน่เลยพอขุดปุ๊บตูมระเบิดระเบิดสิโอ้โหระเบิดช้าไป แล้วเอ็มจะเอ็มน่าจะวิ่งทันหรือเปล่าไม่แน่ใจแฮะไปลองกันโอเคครับทุกคนผมเข้ามาในเกมแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะหาที่ที่มันแบบใกล้เคียงกับไอ้เจ้า diamond ore เนี่ยตรงนี้หรือเปล่าทุกคนคิดว่าตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้นะทุกคนโอเคร้านเราจะทำเป็นหลุมเข้าไปก่อนแล้วกันเหมือนเหมือนแบบเรากำลังหาเพชรอะไรอยู่เงี้ยฮึบลบเลยประมาณนี้น่าจะโอเคนะทุกคนแล้วที่เหลือก็แค่เราจะวาง เราจะใส่ ที เอ็น ที เข้าไปโอเคผมจะขุดลงไปสักประมาณเท่านี้โอเคเท่านี้น่าจะได้ ที เอ็น ที น่าจะแบบเยอะพอนี่สาม stack ผมว่าไม่ตายก็รู้กันไปโอเคแล้ว Observer ใช่ไหมมันต้องแบบหันหัวลงมาอย่าง อย่างนี้อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องวาง ที เอ็น ที วางวางแล้วก็วาง Diamond มันทำงานมันทำงาน เอ้ยทุกคนไอผมมาแกล้งผมมาแกล้งเอ็มหรือผมมาแกล้งตัวเองวะเนี่ยโอ้ my god ผมขอแก้ปัญหาปัญหานี้แป๊บนึง
A few moments later.
โอเคครับทุกคนผมแก้เสร็จแล้วโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยแล้วเราจะต้องวางไอ้เจ้านี่ก่อนครับคือไม่วางไม่ได้ไม่งั้นทำงานแน่นอนผมก็โง่เนาะโอเควาง ที เอ็น ที ให้เสร็จประมาณนี้แล้วก็วาง Observer สุดยอดไม่ระเบิดงานวางวางเอ้ย ต้องวางหรือเปล่าไม่ไม่รู้อะไม่วางดีกว่างั้นขอประมาณนี้แล้วกันน่าจะโอเคนะครับทุกคนถ้าขุดปุ๊บจะต้องแบบระเบิดตายอย่างแน่นอนโอเคขอปิดก่อนขอปิดก่อนฮึบโอ้โหเนียนกิฟเนียนเนียนเอ้ยตกแต่งอีกนิดนึงโอเคทุกคนคิดว่ามันเนียนไหมเออตรงนี้โอเคประมาณนี้นะโอเคงั้น <laughs> เรารอให้เอ็มเข้ามาเลยดีกว่าเอ็มวันนี้เรามี challenge ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับแกล้งเลย
อ่ะฮะ
โอเคนะโอเคนะไม่มีนะ
อ่ะอ่าฮะอ่ะอ่าฮะ
โอเค โอเค วันนี้นะทุกคนเราจะมาหาเพชรแข่งกัน ซึ่งใครหาเพชรได้ก้อนเดียวก้อนเดียวเลย คนนั้นก็ชนะ แต่ว่า เฮ้ย อย่า อย่าพึ่งดิ อย่า อย่ายังไม่ได้เริ่ม
อ๋อ
ยังไม่ได้เริ่ม แต่ว่าก่อนเราจะหาเพชรใช่ไหม เราจะต้องขุดหินให้ได้ cobblestone อ่ะ ยี่สิบสี่ ก้อนก่อน ถึงจะเริ่มหาเพชรได้ เข้าใจไหม ยังยังอะไรอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อะไรอ่ะ ยัง โอเค เข้า เข้าใจกติกาอย่าง คือเราต้องหา cobblestone ให้ ยี่สิบสี่ ก้อนก่อน ค่อยไป
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ แค่ ยี่สิบสี่ หาจากไหนก็ได้ โอเค พร้อมไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ เริ่มแล้วเหรอ โอ้ย ผมต้องรีบไปหาแล้วแหละทุกคน เฮ้ย ผมต้องรีบไปหาแล้วแหละ
เริ่มก่อนได้เปรียบเฮ้ย
เอ็มเจอเพชรแล้วทุกคน เอ็มเจอเพชร
อะไรยืนมองอะไรมองอะไร
เออ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร กำลังจะไปขุดละ
ปกติเพชรมันหาง่ายอย่างนี้หรอ มองอะไร
อะไร ไม่มีอะไรจะตัดไม้ จะตัดไม้แบบ
เออ
เอ็มเจอยังอ่ะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
อ๋อ ยังไม่เจอเหรอ
ครบยี่สิบสี่ก้อนแล้วนะทุกคน น่าสงสัยอ่ะ เอ้า เห็นว่าแบบมันก็น่าสงสัยนะเจอเพชรง่ายครับไม่เป็นไรชนะก็คือชนะ
เอ็มกำลังจะขุดไปแล้วทุกคน เอ็มกำลังจะขุดแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะเสียงอะไรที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 
เอ็มเอ็ม เกิดอะไรขึ้น เอ็ม เอ้า เอ้า เอ็ม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันเอาอีกแล้ว
ทำไม เอ้า เอ็ม ทำไมขุดเยอะจัง เอ็ม เกิดอะไรขึ้น ทำไมขุดเยอะขนาดนี้อ่ะ โลภเหรอ ใช้โปรปะเนี่ย ฮัลโหล <laughs> อะไร
สามวันแล้วทำสามวันแล้ว
สาม
สามวันแล้วทำสามวันแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้ยจะตาย
สามวันแล้ว
<laughs>
ก็ไม่น่าขุดเลย
โกงปะเนี่ย เพชร เพชรอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ก็สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ก็ชนะก็คือชนะไม่เป็นไรก็ถือว่าชนะ
<laughs>
challenge ก็แล้วกันได้เพชรละ
เอ้า คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับ challenge เว้ย คลิปนี้เกี่ยวกับการแกล้ง ทำไมโดนอีกแล้วอ่ะ
เอาเอาเอาคือคือไม่กะเว้นวันเลยเหรอ
ไม่ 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 <laughs> แล้วเป็นยังไง อุ้ยอุ้ย แล้วเป็นยังไง กับดักนี้ถือว่าเจ๋งไหม ให้คะแนนเต็มสิบ เทียบกับอันที่เราให้มาก่อนหน้านี้ อันไหนดีกว่า
มันมันก็มันก็โจ่งแจ้อยู่แหละว่าเพชรอยู่ข้างบน
เฮ้ย บางทีเรา เราอาจจะเอากับดักนี้ไปใส่ในข้างล่างก็ได้
เออถ้าใส่ข้างล่างก็
สม สมมตินะ สม สมมติว่าเพชรอยู่ข้างบนเหมือนตรงนี้เลยกับเพชรอยู่ข้างล่าง ให้คะแนนทั้งสองอันเลย จะให้ จะให้เท่าไหร่ สมมติให้อันแรกก่อน ข้างบน สมมติเพชรอยู่ข้างบนแบบนี้
ไอ้สอง
ให้สอง เฮ้ย มันน้อยมากเลยนะ
เพชรมันไม่อยู่ข้างบนหรอก
โอเค สมมุติว่าอย่างเงี้ย มันอยู่ชั้น Nether ไม่ใช่ดิ
ฉันเน็ต
อยู่ชั้น deepslate deepslate อย่างเงี้ย ให้คะแนนเท่าไหร่ มันคิดว่าเนียนไหม
ถ้าเป็นคนที่แบบมันจะมีคนอยู่สองประเภทก็คือคนมันจะมีแบบคนที่ขุดเลยกับคนที่มันจะขุดแบบดูรอบๆก่อนนะรู้ใช่ไหมเป็นไหม
อือฮึ นะฮะ
ถ้าคนขุดรอบๆก่อนมันก็ดูได้อะให้ประมาณหกก็แล้วกัน
อืมถือว่าไม่ได้แยกแต่บางทีไปเจอคนที่แบบ ขุดรอบๆงี้เราก็จบเลยนะ
สามวันติดต่อกัน
<chuckles> แล้วอะไรเนี่ย <chuckles> อะไรเนี่ย
ไม่มีไร
โอเคงั้นเราไปกับดักอันต่อไปดีกว่าและนี่ก็คือกับดัก poison เหรอกับดักพิษ <gasps> อุ้ยเท่อยู่นะทุกคนโอเคน่าจะเกี่ยวกับกับดักที่แบบเราต้องเอาของจากข้างในปุ๊บแล้วก็มีแบบ potion นะทุกคนพิษกระจายออกมาใส่เราแล้วเราก็ตายแล้วแบบโอ้โหทำไม่ยากด้วยนะ observer แล้วก็ observer แล้วก็ piston redstone แค่นี้ใช่แล้วก็ใส่ใส่น้ำยาเข้าไปที่เหลือก็แค่รอให้คนเปิดกล่องปุ๊บน้ำยาก็จะทำงานโอ้ ให้รูปภาพมันมาปิดครับ ตู้ม ผมคิดว่าอันนี้ work แน่นอนเอาล่ะทุกคนแล้วเราก็อยู่ในกับดักอันที่สี่แล้วนะซึ่งกับดักนี้ต้องวาง dispenser ก่อนขอหา dispenser แล้วก็อันที่เหลืออันนี้เรียกแหละ comparator ไม่รู้อะเอามาก่อนแล้วกันแล้วก็ redstone แล้วก็ขอบล็อกธรรมดาหน่อยครับขอบล็อกธรรมดาแล้วมีอะไรอีกนะ piston ใช่ piston แล้วก็ observer น่าจะแค่นี้หรือเปล่าอ่าแค่นี้มั้งโอเคระวัง dispenser ข้างๆก่อนแล้วยังไงต่อนะตรงนี้ใช่ไหมวางไอ้เต้านี่เข้าไปแล้วของเขาจะแบบติดมันมันจะเป็นสีแดงแบบเนี้ยคือผมไม่เข้าใจ redstone นะผมทำตามเขาอย่างเดียววาง piston เข้าไปครับเอ้า piston ไม่เอ้ามันไม่เด้งเหมือนเขาอ่ะเอ้าทำทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมไปดู YouTube มาเมื่อกี้หนึ่งนาทีเราต้องมี item อะไรบางอย่างใช่ไหมในไอ้เจ้า comparator เนี่ยคือมันโคตรงงเนี่ยใช่ไหมติดหรือยัง <gasps> พระเจ้าติดแล้ว oh my god oh my god โอเคเรามาสร้างกันต่อดีกว่าแล้วอืมอย่างนี้ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง observer ตรงนี้ใช่ถูกต้องแล้วก็ observer อีกตรงนี้อ่ะถูกต้องแล้วก็วางไอ้เจ้าไอ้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 บล็อกเนี่ยเออบล็อกนี้แหละเออผมวางผิดประมาณนี้ฮึบแล้วก็วาง redstone แบบนี้ปรับ เออหรือหรือว่าแค่นี้เออน่าน่าจะแค่นี้นะแล้วก็เราวาง redstone ไม่ใช่ดิบล็อกธรรมดาให้มันต่อมาตรงนี้เอ๊ะประมาณนี้แล้วก็ต่อ redstone ลากยาวไปเลยเอาล่ะแต่ก่อนอื่นผมขอทดสอบแป๊บนึงว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า poison แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลยสมมุติว่าเอาเก็บของ <gasps> สุดยอดติดแบบโคตรดีโอเคที่เหลือเราจะเอา poison ครับเอ่อเอานี้มาแบบเอ่อเอานี้มาเยอะๆเลยแล้วก็ไอไอที่มันทำ damage อะมันชื่ออะไรนะเราเอา weakness ด้วยไหม weakness ไม่น่าต้องการคือไอไอที่มันทำ damage อะมันชื่ออะไรอ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้ผมจะใส่นี้สามอัน เออขอขอหน่อยขอขอเพิ่มหน่อย poison อีกสามอันแล้วอีกอันนึงก็คือ waving จะทำให้เวียนหัวใช่ไหมเดี๋ยวลองดูแป๊บนึง เออใช่ไหมไม่ใช่ waving คืออะไรอ่ะทุกคนแล้วไอ้ที่มันทำให้เวียนหัวมันชื่ออะไรเอาเป็นว่าเอาประมาณนี้ก่อนผมจะใส่ slowness แล้วกันผมหาไอ้เจ้าเวียนหัวนั้นไม่เจอประมาณนี้โอเคดูดีขึ้นแล้วเราก็อันที่เหลือใส่ไว้ตรงนี้ฮึบแล้วก็มีเพชรอยู่ข้างๆแล้วผมว่าผมต้องปิดไอ้เจ้าเนี่ยไม่งั้นเอ็มรู้แน่นอนว่าอันนี้คือกับดักเฮ้ยทุกคนมันดูเหมือนบ้านเยอะขึ้นเลยนะ <laughs> ที่เหลือก็แค่ painting ครับ painting อืมอุ้ยทำไมมันมีหลากหลายจังอะสี่คูณสี่มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โห random เอาเอาอันแรกก่อนฮึบโอ้โหใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปเราต้องปิดขนาดอึบนี่ไงเฮ้ยเราเอาภาพอะไรดีอะเออเอาเอาภาพแบบตามเขาเลยฮึบโอ้โหเหมือนกันเป๊ะผมว่ากับดักนี้เอ็มต้องโดนแน่นอนรอให้เอ็มเข้ามาก่อนในวันนี้เอ็มเราจะมาสร้างเค้กแข่งกันแล้วคนที่ได้เค้กเป็นคนแรกแล้วก็ไปส่งกล่องข้างหน้านั้นได้ได้ไปเลยเพชรหกสิบสี่ก้อนซึ่งข้างในนั้นจะมีเพชรหกสิบสี่ก้อนซึ่งใครที่ถึงตรงนั้นปุ๊บใช่ไหมเอ็มต้องเอาเพชรมาเลยก็คือได้ไปเลยนั่นแหละใช่
อ๋อก็คือแข่งทำเค้ก
ทำเค้กเอาล่ะถ้าเตรียมเอ้ยยังยังอะไรอ่ะมามานี่มานี่มาเราจะเริ่มกันตรงนี้
อ่า โยนโยนทิ้งให้ก็ได้อ่ะ
เอออย่างนี้อยากโกงดิ
โอเคโอเค
โอเค
คือแค่คือคลิปคลิปนี้คือทำเค้กจริงๆใช่ไหม
ใช่เค้กแบบเค้ก
อ๋อเค้กใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมแค่เค้กนะ
ป่าป่าป่า ใช่ใช่ใช่ไม่มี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 ก็คือถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็ได้ไปเลยเพชร
อ่าโอเค
อ่าโอเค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 ไปเราจะนับเวลาตรงนี้นะครับทุกคนใคร
หมอ
ยังอะไรอ่ะ <laughs> เราจะนับเวลาตรงนี้นะทุกคนเอ็มพร้อมหรือยัง
พร้อม
ว่าใครทำเวลาได้เร็วที่สุดงั้นสามสองหนึ่งจับเวลาจับเวลาจับเวลามาแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะไม่ไม่ให้อย่างนี้ไม่ได้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคเราได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ให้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 
sugar cane เอ็มไม่เอาเหรอเอาเอาตัดไถไถไถ
เออ ขโมยขโมยไปแล้ว
โอเคโอเคเราต้องทำน้ำตาลก่อนครับทุกคนน้ำตาลน้ำตาลเอ้ยน้ำตาลไม่ทำอย่างนี้นี่หว่าเอ่อไข่เอ็มอย่าขโมยไข่เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมีเรือด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเค้กเค้กทำยังไงก่อนมีไข่อ๋อมีถังวัวนมนมใช่ไหมโอเค
แล้วเอ้ย
คืออย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยเรือดำด้วย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วอะไรอ่ะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เสร็จแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวรอก่อน <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนเอ็มยังไม่รู้เอ็มไม่รู้เอ้ยเอ้ยเอ็มเอ็มยังไม่เสร็จเลย
เล่นไหมครับนานขนาดนี้ยังทำไม่เป็นอีกเหรอทำ ได้แล้ว
ตายตายเอ็มตายตายติดพิษตายติดพิษตายเออไม่ตายเหรอเฮ้ยตีตีไม่ตายก็ตี
อะไร ไปแล้วไปแล้วหนีแล้ว
ไม่ตายก็ตีตี ตีตายโอ้ยไม่ตายไม่ตาย เอ้ยไม่ตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตาย เฮ้ยตายดิกับดักโง่อย่างวะ เฮ้ยกับดักไม่ค่อยดีเลยเอ็มตายให้หน่อยดิ โอเคเอ็มตายแล้วทุกคนเอ็ม
อะไรอ่ะ
ทำทำไมไม่เป็นอะไรอ่ะกับดักมันไม่ดีเหรอผมก็ทำมาดีอยู่นะเอ็มอันนี้คือใช้ใช้เวลาสร้างนานอยู่นะถึงก็ปานกลางอ่ะไม่ได้นานมากเฮ้ยรื้อเลยเหรอ
อยากรู้ไงแล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือกล่องถ้าถ้ามีคนเอาของจากในกล่องมันก็จะเริ่มทำงานนะแล้วเป็นไงกับดักนี้โอ้โหเอ็มไม่ตายอ่ะคะแนนน้อยแน่เลยให้เท่าไหร่อันนี้ให้เท่าไหร่
อืมมันเป็นแค่ยาพิษอ่ะ
อืมแล้ว
อืมก็ไม่ตายอ่ะมันก็ให้ประมาณห้าก็แล้วกันครึ่งครึ่ง
โอ้ห้าถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่ามันมันมันรู้ตัวทันนะ
ไหนบอกว่าทำเค้กอ่ะ
<laughs> เอา เออว่ะอันที่ห้าครับทุกคนแล้วเขาบอกว่ากับดักอะไรที่แบบอันตรายที่สุดใน Minecraft ไอ้กับดักนี้ไม่ใช่แน่นอนที่ Dream ติดเมื่อกี้กับดักอะไรอะทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นกับดักอะไรน่าจะเป็นกับดักแบบระเบิดอะไรแบบนี้หรือเปล่าแบบเดินผ่านตู้มอันที่เราทำเมื่อกี้อะอันนี้เอออยู่ในน้ำก็น่าสนใจนะแต่มันยังไม่น่าใช่นะเอออันนี้ทุกคนอันนี้น่าจะแบบตายตายแบบพอเดินผ่านปุ๊บน่าจะตายเลยอะแต่กับดักที่ดีที่สุดก็คือการวางเตียงที่ข้างล่างของประตู ดี เอ็น แล้วตอนที่เขาตายปุ๊บเขาจะเกิดในนี้ซึ่งมันไม่มีทางออกเป็นไปไม่ได้แล้วก็ใช้ Nether ก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยต้องไปลองกับเอ็มแล้วแหละนี่โอเคครับทุกคนเราเข้ามาในเกมแล้วซึ่งเอ็มอยู่ข้างหน้านี้เราจะไม่แกล้งเอ็มแล้วนะเราแกล้งมาเยอะแล้ว เอ็มเป็นไงบ้างโดนแกล้งทั้งวัน เออเป็นไงเป็นไงไปไหนอ่ะ นี่นี่ก็คือคลิปที่เราดูไปเมื่อกี้นะเราบอกว่าจะแกล้งเองแต่เราไม่แกล้งแล้วซึ่งเราจะมาหาวิธีออกด้วยกันเราจะต้องร่วมมือกันเอ็มใช่เราจะต้องร่วมมือกันเอ็มกับดักนี้ก็คือถ้าเรานอนไปใช่ไหมก็คือมันจะ set spawn ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเราตายสมมุตินะอ่าเอา Eye of Ender มาก่อน Eye of Ender วางวางอย่าเพิ่งลงไปนะอย่าเพิ่งเข้ามาลงลงมาข้างล่างนี้แล้วเราจะปรับเป็น Survival Mode แล้วก็ทิ้งของทั้งทั้งหมดเลยทิ้งของทั้งหมดทิ้งอันเนี้ยทิ้ง <laughs> อะไร
<laughs> โอเคโอเคอุตส่าห์ไปเจอในกล่อง
โอเคเราจะกดนอนตรงนี้แล้วเรามาหาทางออกกันว่ามันจะมีทางออกหรือเปล่าถ้าเราแบบ
อืม
ติดอยู่แบบกับดักแบบเนี้ยโอเค
อ๋อคือแบบลองว่าจะออกได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
คือแบบคือคือยังไงคือเอากับดักมาแกล้งแล้วก็มามามาให้หาทางออกคือคืออะไร
ไม่ไม่มีอะไรไปไปนอนนอนนอนไป
โอเค
ตื่นโอเคเราจะให้ pickaxe เพราะว่าเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ไปเราไปหาวิธีออกกันดีกว่าว่ามันจะมีวิธีหรือเปล่าเอ็มวิธีแรกของเราอะไรอะสร้างอะไรอะอ๋อแบบไม้กางเขนใช่ไหมแบบนี้แบบนี้
อ๋อใช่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 ไม้กางเขนโอเค
แปลกๆนะโอเควิธีแรกเท่าที่คิดได้ก็คือเราต้องลองตายก่อนใช่ไหมล่ะไป
อือฮึ
วิ ตายเอาเอ็มไม่ลงมา <laughs> เอ็มไม่ลงมา โอเคเราตายปุ๊บจะเกิดไหน เออมันก็กลับมาที่เดิม วิธีนี้ไม่ work
ออกไม่ได้เหรอทำออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้ทำไงอ่ะมีวิธีไหม
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
ไหนเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
ติดอยู่คนเดียวไปเลยนะทามไปละบาย
อะไรฮะไปไหน
<laughs> ออกเลย
เอาออกแล้วเหรอ
เนี่ย
เอามันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
กดเกิดใหม่เนี่ยออกมาได้ละ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอะไรอะเดี๋ยวว้าไปหาเอ็มแบบอะไรเอ้าเอ็มมาอยู่นี่ได้ไงทำไมไม่ไม่เกิดด้วยกันอะไรเนี่ย
ไม่ได้ติดกับดักแต่แรกอยู่แล้วนะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็เตียงมันอยู่เนี่ยมันเกิดตรงเนี้ย
อ๋อเออว่ะแต่ว่าเรามาหาทางออกกันเอ็มเข้าไปเข้าไปเหมือนเดิม
อ่ะงั้นอ่ะปิดปิดไว้ให้อ่ะไม่ให้มันเกิดตรงนี้ปิดปิดไว้โอเคโหจะหลอกให้ติดอยู่คนเดียวซะหน่อย
คิดว่ามีทางออกไหมเอ็ม
จะบินทำไมล่ะลงมา
วิ แม่
อ่า หาวิธีหาทางออกอ๋อ
อืมอืมอืมสมมุตินะเราฆ่า End Enderman Ender Dragon อย่างเงี้ยแล้วเรา warp warp ไปตรงนั้นแล้วไอไอไอตรงนั้นเขาเรียกอะไรน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอ็มตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาเอาเผลอไปพัง
อืมถาม
คือคือมันมีทางออกไหมถ้าเราเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามีแสดงว่า
ออกทางนี้ทางเดียวไง
คือถ้าเข้าตรงนี้มันก็จะกลับไปที่จุด save ของเรานี่ผมก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม
อ่ะเข้าไปอ่ะมามาเดิมๆอ่ะออกไงอ่ะ
ใช่คือมันน่าจะเป็นกับดักที่โหดที่สุดในเกมแล้วล่ะมั้งถ้ามีคนติดอะนะ
วิธีออก
สมมุติว่าสร้างประตูล่ะประตูประตูแบบประตู Nether อะทุกคนคือถ้าไป Nether ได้มันก็มีสิทธิ์ออกใช่ไหมล่ะเอาล่ะเราสร้างประตู Nether อือ เนี่ยมันก็จุดไม่ได้
แล้วทำทำไงแล้วทำไงอ่ะ
ซึ่งไม่รู้อะว่ามันมีวิธีออกหรือเปล่าเอ็มคิดว่ามันมีวิธีออกไหม
โอ้ยโอ้ย วิธีออกเหรออยากรู้เหรอ
อยากรู้ออกเกมเหรอ อะไรอะ <laughs> โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือให้ทุกคนตอบนะว่าวิธีออกกับดักนี้มันมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีงั้นถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยประตูก็ทำไม่ได้นะคือฆ่ามังกรปุ๊บเราเข้าไปมันก็เกิดที่เตียงอยู่เหมือนเดิมซึ่งผมไม่รู้ว่าหาวิธีออกยังไงละวิธีออกอย่างเดียวคือน่าจะให้เพื่อนเข้าโลกมาแล้วก็ทุบเตียงแล้วมั้ง <laughs> เท่าที่ผมคิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสงสัยอ่ะถ้าของมาตกตรงนี้ไปมันจะโผล่เนี่ย
เออว่ะถ้าของตกตรงนี้สมมุติ ที เอ็น ที
ใช่คิดดูดิ
อ่ะอ่ะสมมุติ lucky แล้วกัน lucky เราแบบได้ ที เอ็น ที มาอย่างเงี้ยอ่ะจุดไป จุดไป จุดไปน่าจะพอ
เยอะเยอะไปไหม
ไปดูไหมวิ เอ้า
หุ้ย
เฮ้ยมันบั๊กเหรอ
เอ้า เอ้า
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะ
เอ้าเอ้า
คือมันเหมือนเกิดบั๊กขึ้นใช่ไหม
เอาออกมาได้แล้วเย้ ออกมาได้แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วที่เนี่ย
เดี๋ยวขอปรับเป็น survival mode ก่อนอ่ะผมลองเข้าไปใหม่เฮ้ยจริงมันเกิดบั๊กจริงโอ้วิธีออกก็มีวิธีนี้เดียวอ่ะแต่ถ้าสมมุติเราไม่มี ที เอ็น ที ก็จบ
อ่ะไหนเข้าไปแล้วก็เอาเข้าออกมาอุ้ยไอ้ยงั้นก็แปลว่าอ่ะถามงั้นกูก็ค้นค้นพบวิธีทางออกแล้วดิ
ใช่แต่ว่าถ้าไม่มี
อ้าว
ที เอ็น ที ก็จบนะโอเคเอ็ม
โอ้ยตีทำไมแล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้เอ็มโดนแกล้งมาเยอะแล้วงั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนใครอยากดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดคลิกตรงนี้เลยนะเย้ คลิกเลย ทำอะไรอ่ะ
บาย
วิตาย
วู้